Hello my friend สวัสดีครับเพื่อนๆ สายเชิงนะครับ สี่สาย ลูกดูมงคลนะครับ พ่อพันธุ์หลักของเรานะครับ ตัวนี้มีคู่เดียวนะครับ 2 เดือนครึ่งบวกบวกขึ้นไปนะครับ จะเข้า 3 เนี่ยผู้เมียนะครับ มีคู่เดียวนะครับ สวยๆเลยนะครับ หุ่นสวยลอยดีโครงสร้างดี ตัวผู้เนี่ยข้างหลังออกสร้อยเหลืองๆนิดนึงนะครับ สวยมากนะครับ มีคู่เดียวนะครับ นั่นคือตัวเมียครับแพ็คคู่นะครับ VIP จัดให้คู่เดียว หมดแล้วหมดเลยนะครับ ขอบคุณครับ